ยายหยีไม่ไปเหรอ
ของพวกไลแคนยี่สิบกว่าคนจู่โจมและทำลาย
ว่ายายหยีไม่ไปเหรอ
คุณ
ยากว่าจะไปได้เนี่ย
คุณไม่แปลกใจเลย
ไปอะไร
คุณรู้ว่าไลแคนไม่ได้สูญพันธุ์ คุณรู้ได้ยังไง
ก็แค่สังหรณ์
ฉันไม่เก็บเรื่องสังหรณ์แล้วนะ คุณรู้ได้ยังไง
ที่นี่ไม่เหมาะคุยเรื่องนี้นะ และคุณก็ไม่ฆ่าผมหรอก
จริงเหรอ
ใช่ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ปืนฆ่าผม ไม่กี่ปีก่อนรัฐบาลประกาศชัยชนะและภารกิจปราบไลแคน เอฟ บี ไอ บอกให้เราสนใจเฉพาะเผ่าพันธุ์แวมไพร์เท่านั้น สามเดือนก่อนเพื่อนผมคนหนึ่งส่งนี่มา
เจคอบ
อืมละมุนมากเลย
ใส่ใจทุกการบริการ
อืม
ขนาดเขาพี่พี่เจ้าของร้านนะ
อ่า
จดออเดอร์อยู่เพิ่งเดินผ่านที่เขาจะทัก ขอบคุณนะครับ
อืม
เขายังเขายังเห็น
หลังจากนี้จะไม่ต้องรอยานานๆอีกแล้ว
คือไม่ไม่ปล่อยผ่านนะ
แน่ใจเลยถูกต้อง
ไปผ่าน
ระดับเอสโตรเจนสูงช่วงห่างระหว่างรอบเดือนสม่ำเสมอ มันเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ทุกอย่างได้ผลดี เหมือนอย่างที่เราหวังเอาไว้ แกคือเครื่องยืนยันชิ้นแรก พ่อภูมิใจในตัวแก โชคเข้าข้างเราอีกครั้ง เราจะได้สารพันธุกรรมทั้งหมดที่ต้องการพร้อมกับทำคน ผลิตวัคซีนกันหน้าแบบที่ไม่มีวันหมด ลองคิดดูสิ เผ่าพันธุ์ของเรามีภูมิต้านทานกระสุนเงิน ไม่ต้องหลบซ่อนอีกแล้ว ไลแคนทุกคนใต้อาณัติของเราจะส่งพลังเหมือนลูก พ่อก็เริ่มฉีดด้วยตัวเองแล้วด้วยเหมือนกัน ผมอยากให้แม่ได้เห็นกับตา แม่แกเลือกที่จะเป็นมนุษย์เหมือนเดิม เธอเลือกที่จะทิ้งเราไป จำใส่กระโหลกไว้ด้วย แน่นอนครับพ่อ อาวุธที่ทำจากกัน
หากแอนติเจนเป็นจริงอย่างที่คุณพูดใครจะรู้มีอะไรแค่กี่ตัวในนั้น ทันทีที่คุณเหยียบเข้าไปคุณจะโดนปิดล้อม
ฉันก็หวังอย่างนี้
คุณต้องการเธอคืนผมช่วยคุณได้
ทำไม
บอกผมมาว่าแผนคุณคืออะไร
มันจะยิ่งแย่ถ้าแกพยายามต่อสู้ เชื่อฉันเถอะ
ทำไมคุณถึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้กลางแสงแดด
ของกำนัลล้ำค่า จากผู้ชายชื่ออเล็กซานเดอร์โควินัส
บิดาผู้ก่อตั้ง ผมเคยมีภรรยาเป็นพยาบาล วันหนึ่งที่ทำงานเธอถูกกัด ไม่มีใครรู้นอกจากเรา เราอยู่อย่างนั้นมาสองสามปี กระทั่งมีการกวาดล้างใหญ่ หน่วยปราบปรามบุกค้นทีละบ้านทีละบ้านแล้วก็มาถึงบ้านเรา เธอบอกว่าเธอรักผมและเธอ เปิดให้แสงแดดสาดเข้ามาในห้อง ผมมองดูเธอมอดไหม้ ใส่หู ได้ยินไหม
ชัดเจน
โชคดี บ้าชิ
เขาเรียกสบายนางลืมเนี่ย
รอฉันรอคิว
รออยู่เลย
ส่วนกระเพาะของวัว
ทุกอย่างเหรอ
อืม
รู้สึกว่ามันใหม่หมดเลย มันไม่มีอะไร
เร็วสิ
รับทราบ